จัดไป 1 มิลลิกุย สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว bunnynew ทุกคนนะครับผม วันนี้ทางฟีฟ่าออนไลน์3นะครับ เขาก็ได้แจกของฟรีอีกแล้วนะ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ไปรับนะครับ ก็สามารถเข้าไปรับกันได้นะครับผม วันนี้ก็จะเป็นนักเตะรวมปีนะครับ บวก2ถึงบวก5นะ 1 ครั้งต่อ 1 ID เท่านั้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นเงิน M เนาะที่ได้จากการออนในโทรศัพท์นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันนะครับ เราจะดูว่าวันนี้เราจะได้อะไรบ้างนะครับผม เดี๋ยวเราเปิดตังก่อนนะ 5M นะครับ โอเคมาเปิดการ์ดกันนะครับ ว่าไอ้เจ้ากล่องเนี้ย มันจะมีอะไรนะ มาครับ ใบแรกนะครับผม เป็นกาก้านะ8.5 ล้านนะครับผม ใช้ได้ใช้ได้ครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดู ID ต่อมากันนะครับ ว่าเราจะได้ตัวอะไรนะ ท็อป 20 บวก2ถึงบวก5นะครับ เป็นฟิลิปล่ามนะ บวก3นะครับผม5 ล้าน 5นะ ID ต่อมานะครับผม เป็นเลวานดอฟสกี้นะครับ บวก5อยู่ที่83ล้านเลยนะ ถือว่าโอเคครับ ใช้ได้นะ ท่านเพื่อนคนไหนโชคดีนะครับ อาจจะเปิดได้เกิน 100M นะ โอเคครับ ตัวอะไรต่อไป จอห์นเทอร์รี่นะครับ7 ล้าน 1 ID ต่อมาครับ ไอ้นี้ก็จะเป็นไอ้นี่นะครับ ไอเทมเนาะจากการออนไลน์เช่นกันนะ มัทฮุมเมลนะครับผม นี่ก็เป็นจากกิจกรรมเนาะ โจเซ่เลน่านะครับ2ล้านเท่านั้นนะ โอเคครับ จากที่เราได้ไปเปิดการ์ดกันมาแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาแลกเปลี่ยนกันบ้างนะ เพื่อใช้ VIP เมื่อวานเนาะที่เขาแจกมานะ เมื่อวานเราก็จะได้เป็น VIP 3 วันนะครับ เราก็จะมาแลกเปลี่ยนหาเงินกันนะ เราจะดูว่าเราจะขาดทุนหรือเราจะได้กำไรนะครับ โอเค quest ครบครับ38ล้าน อ๋อ มี บอลมัดนะ น่าจะเป็นเงินนะครับผม โอ้ ถือว่าใช้ได้เลยนะ ได้เงินมา 30M นะครับผม โอเค โอเค แบบนี้ใช้ได้ครับ เพราะถ้าเราเอาไปขายเนี่ย มันก็จะหักภาษีเยอะแน่นอนนะ ก็ถือว่าเราได้เงินมา 30M เลยนะ จาก 38M นะครับผม ID ต่อมาครับ อยู่กับ quest 5 ล้าน M ขึ้นไปนะ ไม่ใช่ 5 ล้าน M สิ 5M <laughs> โอเคครับ มาแล้ว โอ้ เป็นการ์ดตังอีกแล้วนะ จะคุ้มไหม โอ้โห 32M เลยนะครับผม โอเคครับแบบนี้ ผมชอบนะครับ เวลาเปิดได้เงินเยอะๆเนี่ย <laughs> โอเค ใช้ได้ครับผม ID ต่อมาครับ อยู่กับ quest นักเตะ 5M เหมือนกัน ไปแล้ว 29M ของเรา โอ้เป็นการ์ดเงินอีกแล้วนะ <laughs> 3 ครั้งติดเลยนะครับผมการ์ดเงินเนี่ย 24 ล้านนะ โอเคครับ ยังใช้ได้นะ ถือว่าโอเคเลยแหละเนาะ อ่ะ ID ต่อมาครับผม อยู่กับกาก้านะที่เราเปิดได้มานะครับ เราก็เอามาแลกเนาะ มูลค่ามันก็จะเพิ่มขึ้นไปนิดนึงนะ 24 ล้านนะครับ แสงทองอยู่ที่บาเยิร์นมิวนิกนะครับผม จะเป็นอะไร โอ้ เป็นดาวิดอาราบานะ โอ้ ชุดนี้ได้กำไรนะครับ ได้กำไรนะ ถ้าเราไม่เอาไปขายนะครับผม สวยงามครับ ถือว่าใช้ได้นะ โอเคครับ ต่อไป แมวมอง VIP นะ มูลค่ารวม 84 ล้านเลยนะครับผม เราจะมาใช้ VIP ที่เราได้มาให้เกิดประโยชน์ที่สุดนะ ไปแล้วครับผม แสงทองอยู่ที่บาเยิร์นมิวนิกนะครับ เป็นตัวอะไร มานูเอล นอยเออร์ นะครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบถูกใจก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผม วันนี้ก็ไปก่อนครับ บ๊ายบาย